สวัสดีค่ะ พบกับเรากันทรลักษ์ก่อสร้าง วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านโนนสูง ตำบลเมืองจันทร์อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นโครงการของคุณรัตดาวันสมพงศ์ ขณะนี้นะคะ เราได้เริ่มงามยามดียกเสาเอกเสาโทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังตั้งเสานะคะ พร้อมที่จะเทปูนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ
Check, check it out. Check, check, check it out.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งเสาใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอรถปูนมาเทปูนอีกครั้งนะคะ ก็ฝากกดติดตามเราทางช่องทาง YouTube และเพจกันทรลักษ์ก่อสร้างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ